สวัสดีครับ ก็มาแนะนำแบตอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นแบตของยี่ห้อ Solite นะครับ เป็นแบตประเภท CMF นะครับ ก็คือแคลเซียมผสมในแผ่นธาตุนะครับ ตัวนี้เนี่ยกล่องจะเป็นลักษณะนี้ ส่วนตัวแบตก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มาดูมารู้จักกันกับเจ้าแบตรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแบตประเภท เอส เอ็ม เอฟ นะครับ แต่ Solite เนี่ยจะแจ้งเป็นรุ่น CMF นะครับ ตัวนี้ CMF DIN หนึ่งร้อย นะครับ หรือโค้ดรุ่นของเขาก็คือ หกศูนย์ศูนย์สามแปด นะครับ ตัวนี้ทำเฉพาะขั้ว L มาดูตัวเปลือกเปลือกภายนอกดูนะครับ อ่า ก็จะมีมี cover พลาสติกปิดที่ขั้วนะครับ ทั้งอันนี้ด้านลบแล้วก็ด้านบวกนะครับ อันนี้ตัวนี้เราเปิดออกมาได้นะครับ เดี๋ยวเราทำการเปิดออกมาครับ อ่า ก็จะเป็นสัญลักษณ์ขั้วบวกก็จะมีไว้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นขั้วลบเป็นปลอกพลาสติกสีดำนะครับ งานทางโครงสร้างกายภาพก็ดูดีมากๆนะครับ อันนี้เป็น เอส เอ็ม เอฟ แท้นะครับ ก็คือเป็นปิดสนิท ขนาดที่แจ้งมาก็คือเป็นแบต สิบสอง โวลต์ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ ค่า อาร์ ซี หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลนะครับ ก็ถือว่าสูง ส่วน CCA แจ้งมา เจ็ดร้อยสี่สิบ CCA นะครับ อ่า ชื่อรุ่นก็คือ ชื่อรุ่นที่รู้จักกันก็คือ DIN หนึ่งร้อยขีด แอล ห้า นะครับ ตัวนี้ขนาดแบตก็จะมีความกว้าง ความกว้างก็อยู่ที่ ตัวนี้ความกว้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ มิลนะครับ ส่วนความยาวเนี่ยก็ สามร้อยห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับ ส่วนความสูงจากฐานถึงขั้วขอบบนสุดเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า มิลลิเมตรนะครับ เดี๋ยวเราลองมาวัดค่าของแบตลูกนี้จากเครื่องวัด CCA ดูนะครับ ครับ ก็ใช้เครื่องวัดมาตรฐานตัวนี้นะครับ พอคีบเราจะเห็นโวลต์ของแบตลูกนี้ก็คือ สิบสองจุดแปดเจ็ด โวลต์นะครับ จากนั้นกดโอเคเพื่อทำการทดสอบนะครับ กดทดสอบแบตเตอรี่ battery test ชนิดของแบต Regular Flush นะครับ ขึ้น CCA กดอีกทีหนึ่ง ก็ตั้งค่า CCA ตามที่แจ้งมาก็คือ เจ็ดร้อยสี่สิบ CCA นะครับ แจ้งมา เจ็ดร้อยสี่สิบ เจ็ดร้อยสี่สิบ CCA แล้วก็กดโอเคเพื่อทำการ test อ่าเจ้าตัวนี้เนี่ย วัด CCA จริงก็อยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ CCA นะครับโวลต์ก็ สิบสองจุดแปดเจ็ด อันนี้ หลังจากทิ้งไว้หนึ่งวันจากการชาร์จนะครับ แล้วเรามาวัดค่า มิลลิโอห์มก็อยู่ที่ สามจุดแปดแปด มิลลิโอห์ม อ่าก็เป็นแบตดีนะครับ Good Battery นะครับตัวนี้ ตัวนี้ CCA ประมาณ เจ็ดร้อย วัดจริง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ อ่าค่า อาร์ ซี สูงนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ minute นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัว ที่ถือว่างานออกมาได้ดีนะครับ ครับก็ ผลิตออกมาได้คุณภาพดีนะครับตัวนี้ จะสำหรับแบตตัวนี้จะใช้ในพวกรถเบนซ์ บี เอ็ม แล้วก็ VOLVO นะครับ แล้วพวกรถยุโรปนะครับ ก็จะนิยมใช้แบตพวกนี้ ส่วนใหญ่รถพวกนี้จะใส่อยู่ในห้องโดยสารนะครับ จึงนิยมเลือกแบตประเภท เอส เอ็ม เอฟ ปิดสนิทนะครับ ก็จะไม่มีไอระเหยของกรดออกมานะครับ ไม่ต้องกลัวกรดล้นขณะใช้งานนะครับ ตัวนี้การผลิตปิดสนิทได้ดีมากๆนะครับ เป็น เอส เอ็ม เอฟ แท้ นอกจากแบตรถยุโรปแล้วเนี่ย เดี๋ยวนี้ปัจจุบันพวกรถกระบะหรือ เอส ยู วี เนี่ยก็นิยมใช้กันนะครับ จะเห็นว่าใส่อยู่ในรถเชฟโรเลตนะครับ ในตระกูลต่างๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็พวก Toyota Revo ก็มาใช้ขั้วจมเป็นสไตล์รถยุโรปแบบนี้นะครับ อ่านอกจากนั้นพวก Mazda Ford Mazda พวกนี้ก็เอามาใช้นะครับ จะเห็นว่านิยมใช้แบตขั้วจมกันมากขึ้นนะครับในปัจจุบัน ก็เอามาฝากไว้อีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับ Solite DIN หนึ่งร้อย แอล นะครับตัวนี้ ครับ ก็ใช้ดีนะครับตัวนี้สวัสดีครับ